ครับนี่ครับ เดี๋ยวได้ดับไก่ลง ได้ไหมนะตีราคาไหม ฮะ ท่อท่อใช่ไหม เดี๋ยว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  เอาเลยยาวเลยยาวเลย ยาวไปยาวมายาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวมายาวมายาวมา ยาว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  เอาเลยยาวมายาวมา มันลงมุมต้นมะขามมั้ง แม่ลงต้นมะขามอ่ะ เดินน้ำมันโยกแต่ใส่ต้นมะขาม นี่ครับไอ้บ่าวขนมาวันนี้ครับ ทำด้วยขนด้วยนะครับวันนี้ โอเค ไปหน่อยหน่อยหน่อย มา เอาเลย นั่นไม่ดำไม่ลงแล้วครับ ทำได้ครับ นี่บ้านยายไม่ใช่บ้านผมบ้านยาย ขับรถเสียตุนครับวันนี้ ทำแล้ว ฮะ ไอ้บอลไม่รู้เหรอ ไอ้บอลอยู่ไหนบอลน่ะ เอาไหน นี่แหละมันขนง่ายดี อะไรนะ
ของมันนั่นนะ จ้า
วัวมันมันขนยากดี มันจะไปได้หรือ มันจะตันเหรอวะเว้ย มันมันไม่ต้องไปต้องมาหรอกเสียง
จม มัน
มันจมอยู่แล้ว
จ้า
น้ำไม่ได้หรอก บ้าแล้ว
เอาไปนี่จุ๋ม
นั่นแหละตรงนั้นแหละ รถขนง่ายดี
เอาไปนี่จุ๋มแท้
ย้ายย้ายย้ายจบเลยอืม บ้าแล้วจะเอาแบบมันก็ต้องขนอยู่ดี อยู่นี่ใครมาขนก็ขนง่ายๆมีขนเหยียบดินโอ้ ขายอยู่ไหนขายบอกด้วย รับเปิดสลักโดยเสียบอลครับท่าน โอ้ ใครมานั่งขับวะ เฮ้ยเอาจริงเหรอ สลักมันอยู่ไหนวะ มันมีสลักอะไรนี่
แต่มันเนี่ยจะยังให้พี่กูดูดามันดึงสายมันขาด
อ๋อ อ๋อ เอาละครับ และไม่ต้องเดินหน้าหน่อย ถอยไม่ได้เลยนะติดหลังคาก่อนเลยนี่ รถถอยไม่ได้รถถอยไม่ได้เลยนะ รถจะถอยไม่ได้เลยนะทีนี้ หักเลยไม่ไม่ได้ติด เหลืออยู่ เดี๋ยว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 กันเอาลงมาวันดึงลงมา พอแล้วพอแล้วดึงเอาแล้ว สี่ลูกไม่เป็นไร โอเคครับเสร็จแล้วครับผมโอเค ขอบคุณครับที่ชมคลิป ลูกอีสานบ้านนาบ่าวโคราชนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ